อายุมากขึ้นก็เริ่ม กลัว ความเจ็บป่วย กลัวตาย กลัวความพลัดพรากนะ ในเวลาเขามี ประกาศรักษาโรคที่โน่นที่นี่อะไรเราจะเห็นคนแห่กันไป เยอะแยะไปหมดนะ ถ้าคนมีสตางค์ก็พร้อมที่จะทุ่มเทนะไปประเทศโน้นประเทศนี้ที่มีหมอดี ยาดีอะไรเงี้ย แต่ไม่มีสตางค์ก็ มีประกาศรักษาฟรีที่ไหนก็ไปกันนะ ไปขนาดไหนมันก็ป่วยอยู่ดีนั่นแหละนะ ถึงเวลามันก็ตายอยู่ดีนะ เพราะอะไรเพราะสังขารมันเสื่อม นะ จริงๆแล้วเราก็ใช้ชีวิตกันมาอย่าง สุรุ่ยสุร่ายบางทีเป็นงั้น นะไอ้ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะเจ็บจะป่วย นะ ทุ่มเททำงานหามรุ่งหามค่ำ นะ หรือบางคนก็นอนหามรุ่งหามค่ำ เนี่ยขี้เกียจเกาะพ่อแม่กินไปวันหนึ่งนะอย่าคิดว่า เนี่ยไม่ได้ใช้ร่างกายไอ้ไม่ได้ใช้ก็แย่ใช้มากเกินไปก็แย่ นะ ร่างกายก็ทรุดโทรม แล้วไหนจะมีโรคกรรมเข้ามาแทรกแซงอีกนะบางที นะส่งผลไปถึง โรคทางกายมั่งโรคทางใจมั่งอะไรเงี้ยนะ สังเกตดูนะบางคนก็มีอาการ โรคเยอะแยะที่ตามมาที่เราเรียกกันว่าอาการทางจิตเวชอย่างเงี้ยนะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสารเคมีในสมอง นะความแปรปรวนของร่างกายที่ส่งผลไปถึงจิต นะอีกส่วนหนึ่งเรื่องของจิตใจเราเนี่ยแหละที่สั่งสมความเครียดความโกรธความหงุดหงิด นะ ความอาฆาตพยาบาทอะไรมายาวนานนะ พอสั่งสมมานานเข้านานเข้าก็ส่งผลไปที่ระบบ สารเคมีในสมองเนี่ย นะ ก็ก่อให้เกิดโรคทาง จิตวิญญาณขึ้นมานะไอ้โรคทางจิตอย่างนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะที่เราเรียกกันโรคซึมเศร้าไบโพล่า อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะสารพัดโรคเนี่ยนะ โรคทางจิตที่น่ากลัวนะคือ โรค โกรธโรคเกลียดโรครักโรคอะไรโรคชังอะไรสารพัด ที่มันฝังอยู่ในจิตของเราเนี่ย นะอันนี้เป็นโรคที่น่ากลัวไอ้ทิฏฐิมานะ นะ มันเริ่มมาจากไอ้ความรู้สึกว่ามีอัตตาตัวตนนั่นแหละมีเรา เป็นโน่นมีเราเป็นนี่ทั้งนั้นนะ ความยึดถือผูกพันห่วงหาอะไรอาวรณ์ในโรคทางจิตเนี่ย108นะกิเลส1,500ตัณหา108เนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนั้น โรคพวกนี้น่ากลัว นะ แต่ในโรคทางกายนี่ ใครก็เป็นนะ พระเจ้า ทรงแสดงไว้ว่าบางคนนี่เกิดมา100 ปีนะไม่ป่วยเลยนะไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลยทางกายนะแต่ทางใจนี่ไม่มีนะ แต่ยังไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยเราป่วยใจกันทั้งนั้นนะ ปรุงแต่งไว้สารพัดนะ อันนี้เป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้ นะทีนี้ถ้าเราไม่ เห็นโรคทางใจของตัวเองเลยเนี่ยคือไม่รู้จักตัวเองเอาซะเลยอย่างเงี้ยนะ คนอย่างเงี้ยน่า สงสารนะ เพราะอะไรเพราะเขาจะ ทำลายตัวเองซ้ำเติมตัวเองอยู่ทุกวัน ในความรู้สึกว่า พยายามที่จะรักษาอัตตาตัวตนนั่นแหละ หรือภาษาที่พูดง่ายนะคือรักตัวเองนั่นแหละ นะพระเจ้าทรงแสดงว่ารักตัวเองอย่าทำร้ายตัวเอง นะแต่บางคนไม่เห็นว่าตัวเองนี่ทำร้ายตัวเองเยอะที่สุดแล้วไม่มีใครอื่นที่มาทำร้ายเราได้มากแต่กับความ เห็นแก่ตัวของตัวเองเนี่ยนะ เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็เกลียดอะไรก็ไม่รู้ นะเดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ชังเนี่ยกำลังทำร้ายตัวเอง โดยที่ไม่เข้าใจนะ อันนี้เห็นข่าว ไอ้หนุ่มคนหนึ่งไปเที่ยวหลอกสาว จะไปทำผู้หญิง ท้องไป3 รายนะ มีอยู่รายหนึ่งที่ มีความทุกข์มากเพราะความรักผู้ชายคนนี้จนถึงขั้นว่ามีอาการจิตเวชตามมานะมีอาการซึมเศร้าตามมานะ ผู้หญิงก็หลอกผู้ชายผู้ชายก็หลอกผู้หญิงนะอยู่ที่ว่าใครทำตัวให้เป็นเหยื่อมากกว่ากันแค่นั้นเอง นะบางคนก็ชอบทำตัวให้เป็นเหยื่อ นะ ทั้งคู่ต่างเป็นโรคนะโรคทางจิตวิญญาณทั้งนั้น นะอีกคนหนึ่งก็เห็นแก่ตัว คิดว่าทำอย่างเนี้ยจะได้เอาเปรียบคนอื่นเขา นะหาความสุขทางด้านเนื้อหนังมังสาไปวันหนึ่งแค่นั้นเอง นะ อีกคนก็คิดว่า นะความรักนี่เป็นเรื่องจริงจังนะ ความรักเป็นสิ่งวิเศษอะไรก็ไม่รู้นะคิดเอาเองทั้งนั้นนะ แล้วก็ทุกข์ปางตายความ รักนี่แหละทุกข์เป็นปางตายความโกรธความเกลียดนะ ความอยากได้ใครดีทั้งหลายนะที่มันกำลังเกิดขึ้นนะ หารู้ไหมว่ามาแค่เรื่องอารมณ์ นะยินดีมั่งยินร้ายมั่งแค่นั้นเอง นะยินดีมันถูกตบซ้ายยินร้ายมันถูกตบขวาไม่อยู่แค่นั้น นะโดนตบกันทั้งวัน นะ แล้วก็ชอบแล้วก็ชังอยู่งั้น แต่ที่ไม่เข้าใจคือถ้าเรามองในแง่มุมของปรมัตถสัจจะนะความจริงอันสูงสุดความจริงแท้ๆเนี่ย ก็จะเห็นว่า อารมณ์ทั้งหลายอะไรในโลกนี้ที่เราปรุงแต่งเรียกชื่อมันสารพัดเนี่ยนะ ล้วนแล้วแต่เกิดจากความยินดีและยินร้ายทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครเคยไปที่สวนโมกเนี่ยจะเห็นอยู่ภาพหนึ่งคือภาพงู จงอางกำลังแผ่แม่เบี้ยนะในโรงมหรสพทางวิญญาณนะ มีภาพศิลปะเยอะแยะเลยทั้งงานปั้นงานวาดงานเขียน เยอะแยะไปหมดในนั้นนะเป็นภาพปริศนาธรรม นะ งูตัวหนึ่ง พันรอบลูกโลกอยู่ นะแล้วก็แยกเขี้ยวแผ่พังพาน นะเห็นเขี้ยวโผล่มา สองเขี้ยวนะเขี้ยวหนึ่งคือความยินดี เขี้ยวหนึ่งคือความยินร้ายนะ แต่ลิ้นของงูไม่เคยถูกเขี้ยวพิษทั้งสองข้างนี้ขบกัดเลย นะ เขาก็เฉลยว่าภาพนี้อธิบายถึงว่าทำไงถึงจะอยู่ให้เหมือนลิ้นที่อยู่ท่ามกลางเขี้ยวพิษนี้นะ ตอนนี้เราถูกพิษของโลกนะมันขบกัดทุกวันนะ เดี๋ยวก็ยินดีเดี๋ยวก็ยินร้ายอยู่งั้นนะ ทำไงจะอยู่เป็นกลางต่ออารมณ์เหล่านั้นได้นะเหมือนกับลิ้นที่อยู่ในปากงูเนี่ย นะอันนี้ก็อยู่ที่การที่เราจะต้องฝึกละ นะฝึกตัวเอง ฝึกรู้เท่าทันใจตัวเองรู้จักตัวเองเห็นตัวเองให้มันชัดๆเนี่ย นะ ถ้าเราเห็นตัวเองไม่ชัดเราก็จะถูกขบกัดอยู่อย่างเงี้ย นะ แล้วก็ชอบแล้วก็ชังอยู่อย่างเงี้ยนะ ชอบก็วิ่งแสวงหายึดถือไขว่คว้านะ มันรวมถึงให้ความรักใน ร่างกายของตัวเองนี่แหละในอัตตาตัวตนนี่แหละ อยากจะอยู่ อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงอยากจะมีอายุยืนยาวเงี้ยนะ อยู่ชั่วฟ้าดินสลายนะคนทั้งโลกเป็นอย่างนี้หมดนะพยายามแสวงหา นะ เทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตยังดำรงอยู่ ถึงขั้นที่เรียกว่า นะถ้าร่างกายไม่สามารถจะดำรงอยู่ได้ทำยังไงความทรงจำแล้วถึงจะยังอยู่ได้อย่างเงี้ยนะขนาดนั้นเลย นะมันพยายามได้รักษาอัตตาตัวตนได้อย่างเต็มที่ นะ เพราะความกลัวที่มันจะต้องพลัดพรากจาก ความมีตัวมีตนนี่แหละไม่มีเรื่องอื่น นะ อันนี้ก็ อยู่ที่ว่าเราเข้าใจ ชีวิตแค่ไหน นะ สมมติว่าเอาละถ้าเราจะ รักจะเชื่อแบบที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นะ ว่าแท้จริงแล้วความทรงจำ ที่เรียกกันว่าเรียกกันในภาษาพระว่าสัญญาขันธ์เนี่ยมันไม่เคยหายไปไหนเลยตราบใดที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์ นะ ตราบใดที่ยังไม่นิพพานเนี่ยนะ ความทรงจำไม่เคยจางหายไปไหนเลยมันยังเซฟข้อมูลอยู่อย่างเงี้ย แบบข้ามภพข้ามชาติมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นชาติแล้วที่เกิดตายเกิดตายมาเนี่ยนะ มีความทรงจำเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต นะบางคนใช้คำว่า ปุเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ นะหรือไปเที่ยวรู้เที่ยวเห็นอะไรแปลกๆนะ อาการพวกนี้เป็นอาการที่ความทรงจำมันไม่เคยหายไปไหน แต่แปลกว่ามันไม่เคยจำอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลามันโกรธเนี่ยมันทุกข์ขนาดไหนเวลามันเกลียดเนี่ยมันทุกข์ขนาดไหน เวลามันรักมันชังเนี่ยมันทุกข์ขนาดไหน มันไม่เคยจำ ไอ้ที่ไม่จำเพราะอะไรเพราะมันไม่เคยเจอ นะมันไม่เคยรู้จักตัวเองจริงๆนะพี่เที่ยวดูแต่คนโน้นคนนี้ นะมันไม่เคยเห็นตัวเองไม่เคยดูตัวเอง นะ มันในการภาวนา คือการย้อนกลับมาดูตัวเองมาสำรวจตรวจสอบตัวเอง นะ ว่าในขณะหนึ่งขณะหนึ่งของเราที่ผ่านไปในแต่ละขณะเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นที่กายที่ใจของเราบ้างเนี่ย นะ ตอนนี้โกรธเห็นไหม มันชอบมันชังอยู่เห็นไหม มันหลงมันรักอยู่เนี่ยเห็นไหมอะไรเงี้ย นะมัน ห่วงใยมันผูกพันมันยึดถืออะไรพวกนี้เห็นมันมั่งไหม นะ นี่ถ้าเราไม่เคยเห็นเลยเนี่ยมันไม่มีทางที่จะจำได้ไอ้การที่จะจำได้ก็แปลว่ามันต้องไปพบไปเห็นมาซะก่อน ไปสัมผัสถูกต้องมาซะก่อนเนี่ยมันถึงจะจำได้ แต่แปลกว่า ทั้งที่ใจก็อยู่กับ เรานี่แหละเห็นไหม นะเกิดมากี่ภพกี่ชาตินะหรือไม่อย่าว่าแต่เรื่องของใจหรือแม้แต่เรื่องของกายเนี่ยนะ เกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วก็แก่แล้วก็ตายอยู่อย่างเงี้ยมาทุกภพทุกชาติ แต่มันไม่ยอมจำนะมันพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมันพยายามที่จะปฏิเสธ คิดว่าเราจะอยู่ค้ำฟ้าเราจะอายุยืนยาวเราจะไม่เจ็บไม่ป่วย เราจะสนุกสนานเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตนะ มันไม่ยอมจำนะมันพยายามที่จะปฏิเสธความเป็นจริงของชีวิต นะเราจึงบอกว่ามนุษย์เนี่ยมันมองเห็น มันเห็นสิ่งมันมองมันเห็นสิ่งที่มันอยากเห็นนะพูดง่ายๆ แต่จนกระทั่งมันมองแล้วมันก็ไม่เห็นของจริงบางที นะ มันฟังอย่างสิ่งที่มันอยากได้ยินนี่แหละ นะ โดยการหลอกตัวเองไปวันหนึ่งนะแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นไปสังเกตดูตัวเองดีๆแล้วมันจะค่อยๆเข้าใจ ตัวเองมากขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น นะมันไม่ได้มีอะไรประเสริฐมากกว่านี้หรอกร่างกายก็อยู่แค่นี้แหละ แล้วมันก็เจ็บก็ป่วยก็ตายไปแค่นั้นเองรักษาด้วย วิธีการอะไรก็ได้แค่ชั่วคราว ชั่วคราวชั่วคราวแค่นั้นแหละ นะ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะ มันไม่แน่มันไม่เที่ยง นะมันเป็นเช่นนั้นเองอย่างที่เราเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะมันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นพยายามทำความเข้าใจกับมัน นะวันนี้นั่งสมาธิสงบดี ก็อย่าไปยึดถือเอาไว้ พรุ่งนี้มันอาจจะฟุ้งซ่านมันอาจจะปวดเมื่อยอะไรเยอะแยะไปหมดตามมานะถ้าวันนี้มันปวดเมื่อยก็อย่าไปทุกข์ร้อนอะไรกับมันมากนัก นะพรุ่งนี้มันอาจจะสงบก็ได้นะ วันนี้ชีวิตมีความทุกข์เหลือเกินนะ มีแต่เรื่องราวที่ไม่น่าชอบใจมากมายโผล่เข้ามาในชีวิต นะก็อย่าไปตีโพยตีพายมากนักนะพรุ่งนี้อาจจะพบกับความสุขความสมหวัง ตามที่เราปรารถนาก็ได้อย่างนี้นะ ถ้าเรารู้สึกเนี้ย นะถ้าเราเข้าใจชีวิตนะ มันก็จะรู้สึกเนี้ยนะรู้สึกว่าอ๋อชีวิตก็แค่นี้เอง นะมันเป็นของมันอย่างอยู่อย่างนี้เองเนี่ยนะมันก็จะไม่วุ่นวายนะ ไปเที่ยวโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้ไปเที่ยวทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเขาไปเที่ยวจับผิดคนโน้นคนนี้ นะเพราะอะไรเพราะ กายกับใจตัวเองก็ทุกข์แทบตายอยู่แล้วนะ ทุกข์ปางตายอยู่แล้วยังเที่ยวไปคาดหวังกับคนโน้นคนนี้นะ ไปห่วงหาอะไรอาวรณ์อะไรไว้ตั้งหนาก็ไม่รู้เนี่ยนะ นี่แปลว่าเรากำลังทำร้ายตัวเอง อยู่โดยที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตว่ามันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้แหละ วันนี้ถูกด่าพรุ่งนี้อาจจะได้รับคำสรรเสริญยกย่องนะ วันนี้มีคนชื่นชมพรุ่งนี้อาจจะถูกนินทาว่าร้าย นะ นั้นก็ยอมรับเสียคนนี้ กำลังชื่นชมเรานะครับเดียวกันอีกคนหนึ่งกำลังด่าเราอยู่นะ ชีวิตเป็นอยู่อย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกับชีวิตตัวเอง นะอย่าไปปรุงแต่งวุ่นวายอะไร เกินไปนัก นะฮะ มันการที่จะอยู่โดยที่ไม่ถูกเคี่ยวของ ความชอบความชังความยินดียินร้ายของโลกมันขบกลับอันนี้คือต้องรู้อย่างอยู่อย่างรู้เท่าทัน นะรู้อยู่อย่างใจด้วยใจที่เป็นกลางต่อทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบ นะการที่ใจจะเป็นกลางการที่จะรู้เท่าทันได้ก็ต้องฝึกตัวเอง นะไม่ใช่มานั่ง อยู่เฉยๆแล้วมันก็จะ เกิดรู้เท่าทันขึ้นมาไม่มีทางนะมันก็ต้องอยู่กับความทุกข์นี่แหละที่กำลังประดังประเดผ่านเข้ามาในชีวิตนี่แหละ นะอะไรมันเกิดขึ้นล่ะรู้ทันมันอยู่หรือเปล่าตอนนี้ นะถ้ารู้ทันมันอยู่ ตอนนี้มันอาจจะรู้แล้วก็หลงไปตามมันนะรู้นิดๆหน่อยๆแล้วก็จมไปกับมันก็ช่างมันเถอะ ใจเย็นๆนะเรากำลัง ฝึกให้สติปัญญามันเข้มแข็งขึ้นมานะค่อยๆฝึกไป นะผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะค่อยๆรู้ทันนานขึ้นมากขึ้น นะเข้าใจมากขึ้นวางใจได้เร็วขึ้นเองโดยธรรมชาติอย่าใจร้อน นะ มันก็เหมือนอย่างอื่นนี่แหละที่เราต้องเรียนรู้นะ เข้าไปทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยนะ ก็วุ่นวายสับสนไม่รู้ค่อยรู้จักใคร เรียนรู้งานใหม่ เจ้านายคนใหม่เพื่อนร่วมงานคนใหม่อะไรเงี้ย นะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็เข้าที่เข้าทางรู้เองว่าควรจะดำรงอยู่ยังไง นะไปเรียนใหม่ๆก็เหมือนกันนะ เพื่อนร่วมห้องคนใหม่วิชาใหม่อาจารย์คนใหม่ วิชาการอย่างใหม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะงงๆอยู่พักใหญ่ นะ เรียนไปสักพักหนึ่งก็จะเข้าใจขึ้นมาเอง นะปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนกัน นะสับสนวุ่นวายทำไมมันฟุ้งซ่านทำไมมันไม่สงบทำไมมันปวด หลังปวดเอวปวดขาอะไรเงี้ยสารพัดมันจะปรุงแต่ง นะ อยากจะสงบมันก็ไปเที่ยวเก็บเรื่องโน้นเรื่องนี้มาคิดเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยนะ ก็ทำไปสักระยะหนึ่ง นะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเองเหมือนกัน นะค่อยๆแจ่มชัดขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คืออดทน นะในเบื้องต้นมีความภาคเพียร ฝึกฝนตัวเองไปนะ ทางโลกก็ฝึกฝนตัวเองไปนะวิชาการอะไรที่ควรจะต้องเรียนรู้นะโดยเฉพาะยุคนี้ก็พูดถึงเรื่อง AI อย่างเงี้ยนะ ถึงไม่รู้มันก็ต้องมาอยู่แล้วรู้หรือไม่รู้มันก็มาแล้วนะไม่ใช่จะต้องมานะจริงมันมาเป็นร้อยปีแล้วนะ AI เนี่ยนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มจะวิ่งแซงหน้ามนุษย์ไปเยอะแล้วแค่นั้นเอง นะ แต่สิ่งที่ AI ไม่มีคือความเห็นอกเห็นใจอย่างเงี้ยนะ ความเป็นมนุษย์นี่แหละที่ AI มันมีไม่ได้นะ ความเข้าใจอารมณ์คนอื่นอะไรพวกเนี้ย นะมันอยู่ที่นะเรามีไหมแค่นั้นเองที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจตัวเอง นะหรือแม้กระทั่งการ รู้แจ้งเห็นจริงการตรัสรู้ธรรมใน AI มันทำไม่ได้ นะต่อให้ใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปมันก็ไม่บรรลุอะไรขึ้นมาได้หรอกนะ มันก็แค่ เซฟข้อมูลแล้วก็ประมวลผลออกมาแค่นั้นเอง นะ มันเรียนรู้ได้โดยตัวของมันเองนี่นะ นั่นคือเรื่องของ AI เห็นไหม นะ สมมติว่าจะต้องเรียนรู้อ่ะเรียนรู้ไปแต่ในขณะเดียวกันรู้ตัวเองด้วยนะ เวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะให้เทคโนโลยีมัน มาใหม่ขนาดไหนมันก็ช่วยเราพ้นทุกข์อะไรพวกนี้ไม่ได้หรอก นะ อย่างมากก็แค่ชั่วคราวชั่วคราวขณะหนึ่งขณะหนึ่งนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละพอปลอบประโลมใจอย่างเงี้ยนะ เหมือนที่เราเที่ยวไปวิ่งหาหลวงพ่อหลวงปู่เจ้าพ่อเจ้าแม่ นะเทพองค์โน้นองค์นี้อะไรเยอะแยะไปหมดนะ ก็แค่ปลอบประโลมใจชั่วคราวแค่นั้น เดี๋ยวมันก็แก่ก็ตายแค่นั้นแหละมีอะไรมากไปกว่านี้ชีวิต นะมันอยู่ด้วยความเข้าใจ อยู่ด้วยความเข้าใจตัวเอง ยอมรับความจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ย ส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองบ้างไหม ส่องเข้าไปถึงใจไหมนะ เห็นไหมตีนกามันขึ้นมาเยอะขนาดไหนแล้วนะ รอยกระดำกระด่างเริ่มเกิดที่ผิว พรรณนะท้องแขนห้อยไปขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ยไปสังเกตดู นะ ฟันซ่อมหรือยังดวงตาซ่อมหรือยังอะไรเงี้ย สังขารเสื่อมไปกี่จุดแล้วนะต้องซ่อมแซมมันเรื่อยไปอย่างเงี้ยนะ มันเรียนรู้จากของจริงนี่แหละที่กำลังปรากฏต่อหน้าต่อตา นะแล้วก็เรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อวิ่งหนีมันหลบเลี่ยงมันเพราะเราไม่มีทางหลบเลี่ยงมันได้ นะเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจกับมันยอมรับมัน นะเตรียมใจให้พร้อมแค่นั้นเอง รักขนาดไหนก็ต้องทิ้งกันไปสักวันหนึ่ง นะเกลียดขนาดไหนยังไงก็ต้องตายจากกันอยู่ดีนะ แค่นั้นเอง นะ เพื่อที่จะรักษาโรคทางใจของตัวเองนะไอ้โรคที่มันยึดถืออยู่เนี่ยของตัวกูของกูอยู่เนี่ยนะ รักษาโรคตัวนี้ให้ได้ซะก่อนก่อนที่จะตายจากความเป็นมนุษย์นี่ไปเนี่ยนะเพราะไม่รู้เลยว่าชาติหน้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือเปล่า มาพบพระพุทธศาสนาอีกหรือเปล่าเงี้ยนะ ไปศึกษาเรียนรู้เอา เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน